โอเคผมสวัสดีผู้ชมนะผมก็คลิปนี้นะผมเจ้าแคทได้นั่งแท่นแล้วผมก็เดี๋ยวเราจะเอาแท่งเหล็กเอ่อห้าแท่งนี้ลง ลงหลุมกันนะผมลงหลุมกันนะโอเคนะผมก็ อืมผมจะเอาลงหลุมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของกันเลยนะผม นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อท่อเลยนะเดี๋ยวจะอืมรู้สึกว่ามันจะเอาลงแบบโหดๆไม่ได้นะ <laughs> รู้สึกมันจะเอาลงแบบโหดๆไม่ได้นะผมก็อืมเอาลงแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ เอ่อก็ต้องยกนะผมเนี่ยมันเพราะว่ามันขุดดินนะผมมันเนี่ยมันขุดดินนะครับ มันเอาลงแบบโหดๆไม่ได้นะผมเนี่ย ก็ต้องยอมมันนะผมยอมใจมันนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเอาลงแบบธรรมดาก็แล้วกันนะเดี๋ยวท่อสำหรับท่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลงแบบโหดๆก็แล้วกันนะผม โอเคนะก็หดได้ประมาณนี้แหละเออเนี่ยเอายกยกมาแค่นี้แล้วก็หักใส่แค่นี้แหละก็ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันเอ่อไอ้นี้ไม่ได้นะผมมันจะขุดดินนะมันจะขุดดินเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ โอเคนะครับโอเคนะทุกคนนะ แวปล่อยได้ไหมปุ๋มโอ้โหแม่นจริงๆโอเคสำหรับตอนนี้ใครที่เอ่อยังไม่รู้ว่าผมทำทางอะไรนะผม <laughs> ก็ผมทำทางให้เจ้าแคทเดินนะผมมันก็จะเอียงนิดนึงนะครับโอ้ยเสียงโต๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง นะผมมันก็จะเอียงนิดนึงครับผมมันก็จะเอียงเอียงเอียงนิดนึงแหละ <laughs> ไม่นิดนึงไม่นิดไม่นิดหรอกนะครับผมเอียงมากเลยแหละนะครับโอเคนะ ก็ทำเอาไว้สำหรับวางท่อด้วยนะผมจะเอาท่อมาวางฝั่งนี้นะ ผมจะเอาท่อมาอ่ามามาใส่ฝั่งนี้นะครับผม ก็มันทำแบบทำราบไม่ได้ผมมันทำที่ราบไม่ได้นะมันต้องทำเอียงๆแบบนี้เพราะว่า ดินมันน้อยผมดินดินมันแคบเกินนะผมดินมันแคบเกินนะ โอเคผมผมก็จะอ่าถอยนิดนึงครับผม ก็จะเอาเหล็กลงครับผมป้าโอเคนะครับ โอ้ เอียงแหล่งๆเลย <laughs> เอียงเลยผมเอียงเลยนะแม่โอเคปั๊บปั๊บ ชื่อโอเคผมเอียงเลยนะผมเอียงเลยนะ เฮ้ย รู้สึกเหล็กหายหนึ่งอันว่ะทุกคน อ๋อนู่นน่ะ โอ้โหมันไปอะไรอยู่ด้านนอกน่ะ โอ้โหเหล็กหายหนึ่งอันก็ว่าอยู่ทำไมมัน แปลกๆวะเฮ้ยเข้าไหมโอเค ก็ว่าอยู่โอ้โห แวบอืมเราต้องได้เดินออกไปเอาเหล็กครับผมทุกคน นะครับก็เดี๋ยวเอาเอาใส่พวกข้างในก่อนแล้วกันเนาะ นะครับเอาใส่พวกข้างในก่อนแล้วกัน ข้างนอกเออเอาไว้ทีหลังนะครับ ข้างนอกเดี๋ยวเราค่อยเอ่อเดินออกไปแล้วก็เอาเข้ามาใส่นะครับ โอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมไม่เอาตัวนี้ไปด้วยเอ้ย ชื่อโอเคมันหายมันหายหนึ่งอันครับผมมันหายหนึ่งอันนะ เหล็กหายหนึ่งอันนะครับผม <laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับเดินนะผมเดิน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 โอ้โหเอียง เอียงเลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมมันเอียงไม่เป็นไรเอียงแค่นี้ไม่เป็นไรครับผมจิ๊บจิ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมป้าผมก็จะดันเข้าแบบนี้นะป้าบกดเข้าบุ๋มเข้าเข้าไหม ไม่เข้าเหรอไม่เข้าเหรอไอ้น้องเข้าไปอันนี้อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เข้าไปเลยอันไหนก็ได้เออเข้าไปเลย ครับผมเข้าไปเลยอันไหนก็ได้เองสองคนน่ะอืมไอ้นาย ปั๊บอืมไม่เข้าอีกครับทุกคนครับปึ๊บปึ๊บ แวบบุ๋มเข้าไป อืมเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับปั๊บ ผมเอาไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับปึ๊บโอเคโอเคเอาออกมาก่อน แวบปุ๊มโอ้โหไอ้น้องเอ้ย เองทำอะไรกับพี่ไว้ ชื่อโอเคตอนนี้มันเอ่อบูมยกถึงอยู่นะบูมยกถึงอยู่เออ บูมบูมลงบูมลงถึงอยู่นะผมบูมลงถึงอยู่นะครับ อืม โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะไปเอาท่อด้วยนะ อืมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาท่อด้วยนะเพราะว่าเราต้องรีบนะเราต้องรีบเอ่อ เอาใส่มันนะเออแต่แต่ว่าเราก็ไม่รีบก็ได้ผมก็แค่ย้ายรถไปก็ได้นะเดี๋ยว ไม่รีบเพราะผมไม่รีบนะเอามาเออไหนๆมันก็ ไอ้นี้ละโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เออ จื้อโอเค เฮ้ยเออนั่นแหละเออ ไอไอเออเองไปนู่นเออนะครับผมป้าไปนู่นแฟบโอเค ก็นี่แหละผมสีสันในการทำงานนะครับ <laughs> สีสันในการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอ้ยทำไมฟรีล้อแบบนี้เดินไปเดินไป แวโอ้โหมันก็อาจจะขึ้นลงขึ้นลงนิดนึงครับผม <laughs> นะครับมันก็จะเอียงๆนิดนึงครับเพราะว่าผมจะทำแบบว่าเออผมจะเอาท่อมาลงฝั่งนี้ไม่ใช่เลยหรอกนะผม ก็เลยเอารถไถมาเกตให้มันเรียบๆนะผมก็แมคโครยืนแล้วก็เอาลงแบบโหดๆนะผมเอาลงแบบโหดๆนะครับ แวบโอเค ปึ้งไม่เข้าเฉยโอ้โหแล้วตกลงไปด้านล่างด้วยนะครับ <laughs> ดีทำดีมากครับผมทำดีมากนะไอ้น้องนะครับปึ๊บโอ้โห จื้อโอเค อย่าบอกนะบูมสุดอ๋อไม่สุดครับผม อ๋อสุดแล้วผมบูมสุดได้แค่นี้นะ <laughs> โอ้ยบูมพี่ยกได้ต่ำมากครับโอเคเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาทีโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาอ่ะ อ๋อมันมีเหล็กอีกอันนึงอยู่ฝั่งนู้นโอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปเอาเหล็กกันนะผมไป โอ้ยยังมีเหล็กเหลือหลงเหลืออีกอันนึงครับผมไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปเอาเหล็กอันนั้นแล้วก็เดินกลับมาครับผม โอ้ยโอเคผมมันก็จะยิงเยียงนิดนึงเนาะทางเรานะครับไปเดินกลับไป ดึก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 ไม่รู้มันออกไปได้ไงก็น่าจะดินถมมั้งผมว่านะ น่าจะดินถมแล้วก็มันก็จะเด้งออกไปเลยนะครับ อืมโอเค อ๋อถอยหลังนี่ได้แค่นี้เองเหรอถอยหลังมัน ถอยหลังใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ ใช้เกียร์กระต่ายไม่ได้นะครับ สำหรับในเกมนะของจริงมันใช้ได้หมดนะครับของจริงนะ นะครับผมโอเคเดินไปเรื่อยๆครับผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าเราจะเอื้อมถึงหรือเปล่ารถเกียร์น่าจะขวางทางนะครับ เอื้อมถึงหรือเปล่านี่เอื้อมถึงหรือเปล่าเออป๊าบเอื้อมถึงหรือเปล่าน่าจะถึงนะ โอ้โหไม่ถึงเหรอเฮ้ยมันแขนสั้นขนาดนั้นเลยเหรอรถแมคโครนะ โอ้โหแวบอืมโอเค จื๊บโอ้โห ป๊าบป๊าบ ป๊าบโอ้ยหนอเจ้ากับมาขวางทางอยู่ <laughs> อะไรของพี่แกนะ เออขวางทางจราจรที่หมายครับปึ๊บโอเค อ่าเดี๋ยวเดินเดินกลับก่อนนะผมสวิงไม่ได้เดี๋ยวติดนะครับ ตึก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 เดินกลับไม่ได้ โอเค แม่เดินไปผมปึ๊บเดินไปเดินไป ก็ถ้าได้ยินเสียงขูดหน้าจอก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับไป เดินไปเดินไปเออตรงนี้เดินได้ไหมนี่โอ้เดินได้เดินได้สบายผม แม่เกียร์ทางแล้วรู้สึกมันเอ่อดีเหลือเกินเออนี่ทำไมเกียร์กระต่ายได้เลย เดินหน้าเกียร์กระต่ายได้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเอาอ่า ไปเอาไอ้ไอ้นี้กันนะครับอืมอะไรล่ะ ยึบอ๋อโอ้ยอะไรของพี่แกครับเนี่ย มานี่มานี่มานี่เออทุกคนคิดว่าผมจะทำได้ไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าผมจะทำได้ไหม <laughs> ยื้อเบาๆผมเบาๆปั๊บโอ้โหไม่ได้ว่ะ คือมันบังคับค่อยๆยากนะแมคโครเนี่ยมันบังคับเบายากนะครับ เออเรียบร้อยผมมาเดี๋ยวเราไปเอาท่อกันนะผม <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเอาท่อกันเลยนะครับก็ออกจากบริเวณตรงนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเอาท่อนะ ครับผมเยี่ยโอเค เดี๋ยวจอดรอบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ จอดรอ รอบริเวณนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวรอคำสั่งแป๊บนึงครับผมก็คำสั่งบอกให้ไปเอาท่อครับผมที่ร้านเอ่อร้านร้านนี้โอเค เดี๋ยวเราจะขี่รถไปกันเลยนะผมเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยแปดนาทีแล้วโอ้โห ขี่รถไปก็หมดแล้ว ไปครับผมไปเดี๋ยวเราเอาแมคโครจอดรอไว้ตรงนี้แล้วก็ขี่รถลากไปกันเลย ไม่ใช่รถลากหรือรถรถขนของนะผมไป โอ้ บูนบูนผมจะไป ไปทางเมืองหนึ่งดีไหม เออไปไปทางเมืองหนึ่งก็ได้ครับผมมันไม่ไกลหรอกนะครับหรือว่าไกลปะ เออมันระยะทางมันเท่ากันนะไปทางเมืองหนึ่งแล้วก็ลัดไปที่เมืองอ่ะนะครับ ไปไปไป ไปอะไรพาชมวิวสวยๆครับผมพาชมวิวสวยๆนะโอ้นู่นกังหันลมครับผม พาชมวิวสวยๆนะครับโอ้อันนี้อยู่กลางถนนป้ากดได้ไหมโอ้กดเอ้ยกดทันเฉยกดทันเฉย แหมนะครับผมอืมแต่ก็แลกมาด้วยเอ่อ แลกมาด้วยอุบัติเหตุนะครับ <laughs> ไปไปไปมาไปครับผมเดี๋ยวผมจะซิ่งไปให้ดูนะผม ว่าจะใช้เวลากี่นาทีแล้วกันนะผมก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคนนะผม ก็ใครก็ไม่ได้ดูอ่าใครที่พอแล้วอ่ามีธุระก็ไปอ่าปิดคลิปได้นะผมปิดคลิปได้นะก็เดี๋ยวผมจะขี่ไปถึงนู่นแล้วก็ปิดคลิปนะผม ก็ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศสวยๆเฉยๆนะผม อ่ามา ดูกันว่าเราจะเจออุบัติเหตุกี่ครั้งครับผม อ่านี่ก็โดนปรับไปแล้วห้าร้อยนะผมห้าร้อยห้าร้อยซึ่งห้าร้อยนี่เราว้าไปก็เรียบร้อยแล้วนะห้าร้อยเนี่ยเอาไปร้อยห้าสิบก็ผมยื้อรถเขารถเขาโอ้โหเรียบร้อยจนได้ โอ้ยเบื่อมากครับทุกคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ฝั่งนี้อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะว้าไปที่เหมืองก็แล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมให้มันไวๆให้มันให้มันไวกระชับขึ้นนะผมให้ไวแล้วก็กระชับขึ้นนะครับ ว้าแล้วก็ออกไปฝั่งนี้นะครับผมไปอู้แล้วก็เดี๋ยวตรงไปเลยนะผม ไป โอเคใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็อืมเดี๋ยวเลี้ยวมาฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะก็ซิ่งครับผมก็ชมบรรยากาศเมืองไปด้วยกันนะผมนี่ ซิ่งเลยครับผมซิ่งเลยนะอ่า ชมบรรยากาศเมืองครับผมโอ้ยทำไมรถคันนี้มันวิ่งช้าจังนี่ โอ้ยทำไมมันวิ่งช้าจังนี่โอ้สามแปดสี่สิบบ้าบอ โอ้บรรยากาศเมืองสวยมากเดี๋ยวพื้นที่โล่งๆนี่ผมไม่เคยพามาขุดอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมพามาเดี๋ยวผมพามานะผม <laughs> ไม่เคยพาทุกคนมาขุดสักทีนะ ตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยมาสักทีนะ นะครับ อ่าแล้วก็ตรงไปแล้วผมตรงไปเลย ก็รถอ่าแมคโครแคทเราก็จอดรออยู่ตรงนั้นนะผมก็ไม่ต้องห่วงนะ อ่าก็มีที่ยกอยู่มีมีที่ยกโอ้โห โอ้โหพี่แก โอ้โห ไปไปไปแล้วไปจอดไว้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกลงนะยกขึ้นกันนะผมนะผมก็เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าค่อยมายกขึ้นกันนะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอเค นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับไปแล้วครับผมมีแค่นี้นะครับนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกกันนะผมสวัสดีครับ